เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะวันนี้ Honda ครับ Honda Civic โฉม สี่ ดอ เครื่องเกียร์ดีสีสวยเงาฉ่ำทั้งคันเลยแม็กก็สวยครับยางดอกหนาๆใช้กันได้อีกยาว เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ เครื่อง ดี สิบห้า บี ประหยัดน้ำมันมากๆครับดีวิ่งดีรถยังสวย โดยรวมแล้วก็พร้อมใช้ครับช่วงล่างแน่นเกียร์ออโต้เข้านิ่มเข้าครบ มีชุดเครื่องเสียงให้ด้วยนะครับมีบลูทูธแอมปีพาวเวอร์ครบเลยนะครับ หลังคาเรียบๆไม่บุ้มไม่ผุปลายท่อแต่ง โดยรวมแล้วก็พร้อมใช้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจไว้ด้วยครับ ภายในสะอาดครบๆเบาะหนังนะครับเบาะหนัง นะครับ หนังสลับผ้านะครับ แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุดพวงมาลัยแต่ง ราคาเปิดมาที่ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทครับพิกัดดูรถอยู่รังสิตคลองหลวงเบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิมครับจะนัดดูรถนัดทดลองขับสามารถติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ